ตามที่กรมช่างโยธาทหารเรือ ได้กำหนดค่านิยม นโยบายในการนำองค์กร และเป้าหมายการดำเนินงาน ให้มีความโปร่งใสและตรวจสอบได้ ดังนั้น ในทุกกระบวนการตั้งแต่การจัดหาวัสดุที่เป็นปัจจัยนำเข้า กระบวนการจนถึงผลผลิต กรมช่างโยธาทหารเรือ ต้องปฏิบัติงานอย่างโปร่งใส จัดให้มีการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรมและตรวจสอบได้ โดยได้ดำเนินการต่างๆ ดังนี้ การจัดหาวัสดุหรือผู้ประกอบการ ต้องปฏิบัติตามพรบจัดซื้อจัดจ้าง พศ 2560 โดยเคร่งครัด เปิดโอกาสให้มีการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรม ไม่กีดกันรายใดรายหนึ่ง การออกแบบกำหนดสเปค มุ่งเน้นให้ได้วัสดุที่มีคุณภาพดี วัสดุคุณภาพเกรดเดียวกัน ที่มีการแข่งขันกันได้ ไม่ล็อกสเปคสำหรับสินค้ารายใดรายหนึ่ง การสร้างความโปร่งใส โดยการเผยแพร่ประกาศจัดซื้อจัดจ้าง ทั้งในเว็บไซต์หน่วยและกรมบัญชีกลาง รวมทั้งในระบบไลน์ข่าว จัดซื้อจัดจ้าง การจัดให้มีการสัมมนาผู้ประกอบการ เพื่อรับทราบนโยบายของกรม และรับฟังความคิดเห็นของผู้ประกอบการ การลงนามในสัญญาคุณธรรม เพื่อยกระดับความโปร่งใสของโครงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ การเพิ่มช่องทางร้องเรียนตามมาตรการป้องกันและปราบปรามการทุจริต การจัดให้มีผู้ควบคุมงานในสัญญาก่อสร้างทุกสัญญาเพื่อควบคุมคุณภาพ งานอาคารสิ่งก่อสร้าง ซึ่งเป็นผลผลิตสำคัญ รวมทั้งให้ผู้รับมอบผลผลิต เป็นผู้ประเมินคุณภาพของผลผลิต เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขต่อไปเป็นต้น
ในแต่ละกระบวนการกรมช่างโยธาทหารเรือได้มีการวิเคราะห์ความเสี่ยง และเตรียมความพร้อม ด้านความปลอดภัย ภาวะฉุกเฉิน อาทิเช่น แผนปฏิบัติการกรมช่างโยธาทหารเรือที่ 1/2556 เรื่องการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลและบริเวณใกล้เคียง แผนการสำรองไฟฟ้าในการจัดงานพิธีสำคัญต่างๆ แผนความปลอดภัยด้านสารสนเทศ มาตรการในการป้องกันอุบัติภัยจากการทำงาน เป็นต้น
กรมช่างโยธาทหารเรือ ได้สร้างบรรยากาศเพื่อให้เกิดนวัตกรรมในการปฏิบัติงาน โดยนำการจัดการความรู้ มาใช้เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนไปสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้ โดยในปีงบประมาณ 2562 มีการจัดประกวดกระบวนการและนวัตกรรม ตามโครงการจัดการความรู้ของกรมช่างโยธาทหารเรือในระดับแผนก ได้นวัตกรรมจำนวน 35 นวัตกรรม นอกจากนั้น กรมช่างโยธาทหารเรือ ยังจัดให้มีการแสดงผลงานสิ่งประดิษฐ์ของนักเรียน หลักสูตรอาชีพเพื่อเลื่อนฐานะชั้นจ่าเอกและพันจ่าเอก ภาคพิเศษเหล่ายุทธโยธา สาขาช่างโยธาและก่อสร้าง เป็นประจำทุกปี